เอาละครับก็สวัสดีวันนี้กับพวกกับผมคอปเตอร์กับอยากรู้ต้องลองนะครับผม สิ่งนี้ก็คือกระป๋อง อันนี้มีเขียนว่า Unique Art แล้วก็เป็นรูป น้องหมากันละ เราจะมาลองแกะดูเพราะว่า ได้มานะครับผมเนื่องในโอกาสอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันสวยดียังไม่ได้เปิดเลยเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันเลยคือผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นกระป๋องใส่อะไรอยู่แต่ลองเขย่าดูแล้วมันไม่มีน้ำนะแต่มันเหมือนกระป๋องน้ำอ่ะ แล้วก็มันก็ไม่มีคำบรรยายสาธยายเราให้เราได้รู้นะคะว่ามันคืออะไรเหมือนเอาไว้ซื้อแบบให้เป็นของขวัญหรือเซอร์ไพรส์กันอะไรเงี้ยแล้วเราจะมาลองแกะดูกันเลย ตึ๊กอ้าว อ้าว เป็นงี้อ่ะ มันคืออะไรเนี่ย มันมีรูตรงนี้รูปบวกอ่ะ เทได้ไหม ไม่ได้เปิดฝาเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ลองเปิดฝาตรงนี้สิเปิดได้ไหมเนี่ย
อืมจุดตรงนั้นแหละ
มันคืออะไรล่ะ เนี่ย
ดูสิ
มันฝังลงไปอ่ะ เทไม่ออกด้วย มันคืออะไรเอ่ย โอ้ยทุกคน ว่าผมจะเอาไอ้สิ่งนี้ออกมายังไง ผมต้องเอาอะไรมาแงะออกมา มันเป็นแบบ น่าปวดหัวจริงๆเลย ลองเอาแหนบออกมาดึงสิ เป็นทิชชู่เหรอ
ทำไมมันออกแบบมาให้เอายาก
นั่นน่ะสิ มันคือ
ไม่เกี่ยวกับหูแล้วมันเอาตรงนั้นแหละลูก
นี่ไง
เอาเหรอ
นี่ไงเปิดได้แล้วโอ้
<laughs> เปิดผิดวิธีใช่ไหม
มันก็เป็นทรงอย่างเงี้ยมันเป็นทิชชู่หรือเปล่าเนี่ยมันนิ่มๆนะทุกคนเนี่ยนิ่มๆอันนี้ก็เอาไว้ใส่อะไรไม่รู้
อืมอืมอืมเปิดผิดวิธีอ่ะ
เหมือนขนมเลย ไม่มีกลิ่น ทิชชู่ใช่ไหม วัด
<laughs> คืออะไร
อะไรอ่ะ
<laughs> ทิชชู่เปียก
โอ้หอม
หอมเหรอ
หอมมากเลยทุกคน
อ่า
นี่
อ่ะสรุปมันคืออะไรลูก
มันคือทิชชู่
อ่ะ
น่าจะเป็นทิชชู่เปียก
อ่า
นี่แผ่นอย่างนี้หอมๆนะ
อ่ะ
นี่นะครับทุกคนก็หยิบออกมาใช้เลยนะครับทุกคนเช็ดมือล้างมือนะครับตอนนี้ต้องแบบ ต้องป้องกันตัวเองหน่อยนะทุกคนแบบโควิดแบบนี้ ทิ้งไปใช้เสร็จแล้วก็ทิ้ง นะมือสะอาดแล้ว ทีแรกก็นึกว่าจะเป็นอะไรแบบเป็นกระป๋องอย่างนี้ที่แรกนึกว่าจะแบบ สรุปเป็นนี่ก็คือ ก็ดีจะได้มีที่แบบเช็ดมือแบบเวลาไปที่ไหนแล้วแบบเฮ้ยลืมพกทิชชู่มา ทำไงดีเนี่ยหยิบกระป๋องนี้ขึ้นมาครับเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ฉีกออกมาปุ๊บเช็ดมือสักหน่อยจิ๊ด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  เปียกมือชุ่มมาก่อนกินอาหารทานอาหารเสร็จอาจทิ้งอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบ ฟังก์ชันประมาณนี้ไหม อย่างนี้ไปปุ๊บ มันต้อง มีแบบ
ไม่มีหรอกลูกอย่างนั้นแหละ
ไม่มันต้องมีสิ
มันต้องดึงอีจากตรงเมื่อกี้แหละแม่ว่า จากฝามันนั่นแหละ
นี่
ประมาณนั้น
นี่ไง มันจะเป็นแบบเนี้ย
อืม
แบบหยิบออกมาจากรูนี้ได้ไหม
อืม
ใช่เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องดึงตรงกลางหรือเปล่า
นี่ไง ปิดลงไปก่อนให้สนิท ปิดลงไปสิ นี่ทุกคน นี่ไง
<laughs>
ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับคือมันก็เป็นทิชชู่เปียกดีๆนี่แหละนะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ สำหรับ วันนี้นะครับคือแทบจะไม่มีอะไรเลยมันก็คือทิชชู่เปียกที่ไม่มีอะไรเลยก็สำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe กดกระดิ่งนะครับกิ้งกิ้งกิ้ง แล้วก็ลาไปก่อนกับน้องหมาน่ารักตัวนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย